จ้าอันนี้ก็คลิปที่สองแล้วจ้า อันเขาคั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะเขาก็มาล้างน้ำมันนี่จ้ะ ล้างออก ล้างเมือกล้างหยังมันออกนะจ๊ะ ล้างเกลือออกน้ำมันก็ล้างออก แล้วก็มาปั้น ปั้นเอาน้ำออก ปั้นเอาน้ำออก อันนี้ขออนุญาตใส่กระซ้อนเนาะ เสียดาย ปั้นออก จากนั้นเราก็เอาใส่ กะละมังหรือไม่หยังก็ได้อะใส่กะละมัง กะละมัง มาคลุก มาคลุกกับข้าวเลยจ้ะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งปั้นจ้ะ นึ่งปั้น มาคลุกใส่กัน คลุกใส่กัน ข้าวเหนียวนี่จะให้มัน ให้มันให้มันส้มจ้ะ ให้มันส้มไว้ บางคนก็บ่มักเด้อจ้ะ มันมีสิเป็นข้าวเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็อันนี้ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะจ้ะ แล้วก็ ใส่เกลืออีกจักหน่อยจ้ะ เกลือ เพราะว่าเราล้างเราล้างเกลือออกแล้วนะ มันก็สิบ่มีความเค็มมันก็ อาจสิจางนะจ้ะ เติมจักหน่อย ส่ำนี้ละจ้ะ เฮาก็เสร็จแล้วล่ะเฮาก็น้ำก็สิเป็นน้ำซาวข้าวก็ได้หรือว่าน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้แล้วจ้ะ
เปิดสองหางสองสองบ่ได้เสือเล่น ต้องเอาต้องโดน
กะใส่กระปุกใส่หยังไว้ไว้กินสองมื้อจ้ะสองมื้อก็ได้กินแล้วจ้ะ อันนี้คือสูตรของสาวผู้ไทยเด้อจ้ะ
พูดให้
ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า